มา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 
สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุอ่อนพี่น้อง
เอาลงไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะจังแล้วก็ขอเฮ็ดชุ่มอีกโว้ย
<laughs> พอๆกับเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เอาลงข้างมันเอ อ มาซะก่อนเอาเสาออกซะก่อน
ออกมาหน้าคือเก่าพี่น้องบ่มีหยัง มาอนามัยมา อันนี้
จานเจิญนี่ก็เอาไปที่
มาแปลงอันนี้
ตั้งอยู่คุณ
สิแปลงเสาแล้วก็สิทรงเคยเพิ่นสิเคลียร์พื้น
เอานี่แล้วเว้ย
ปรับหน้าพื้น
แพงเนาะ
สิเทคาน แล้วก็สิก่อออกมาอยู่ คอกงัวเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง อันขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย อันไลฟ์สดเมื่อวานนี่จักเป็นหยังบันทึกบันทึกวิดีโอบ่ได้ขัดข้องทางเทคนิคหน่อยหนึงพี่น้อง
แกขอเอาอย่างวะ
เดี๋ยวมื้อนี้พบพ้อกันใหม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอีกครั้งมื้อนี้จักสิเวลาจักโมงเนาะ อาจสิเป็นช่วงบ่ายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวทักทายหน่อยกว่าหัวหน้า จะลืม
สบายดี
เมียนให้มันงามๆอันนั้นน่ะ ลักหัวบ่นั่นน่ะเคย
สิบเทื่อแล้วได้ไงละโอน
จนหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่หน้านี่
บ้านมันแล้ว เมื่อรถไต่
จนหนาวเลยลมนี่ ขัง
เนี่ย ไปทางไหนมันเข้า
อะไร ก็จะตัดใหม่อัน
มานี่ลงมานี่นี่
บ่แล้วมาไว้
เอาไปไว้บ่มันแล้วเด้อเด้เขาเจ้าก็ออกมาเฮ็ดเทียงคือกันสุเพิ่นเกะ
ไปบ่มันแล้วแล้วมันเอาไปบ่ได้นี่สิมัน
หินออกมา
บ่บ่เอาออกให้มันวิทย์ของเขาก่อนนะ
หนัก
อืม เอาไปหั่นก็บ่แล้วคือเก่าคันซุมเจ้าเอาไปบ่ได้ก็เอาไปซ้ำเอาไปได้ เพียงแต่
พุ่งมานี่เนาะ
เออให้มันมิดบ่อนซุมเจ้าสิ อิหยังนี่นะ
พูด เก่าแล้วอะไร
อืมแล้วสิเทคือกัน
แล้วสิเทขึ้นไป
เออเท่คือกัน
เอาออกนี้
อืมฮื้อขึ้นเสือน่ะ
เอาออกไปบ่ได้เลย อยู่มะ
บัดไอ้จ้อยอยู่ว่านซุมเจ้าคือบ่เอาไปซะ
อยู่แล้ว
พวกมาจ้อยอยู่ว่านนี่บ่บ่ให้เลาซอย
การลุกขึ้นครับ
อู้ลมจนหนาว ใกล้หลายๆพี่น้องใกล้สิได้ออกมาชมบรรยากาศ ธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้จนอิ่มอกอิ่มใจพู้นแหละ จนหนาวอุ้ย อากาศเพราะว่าเย็นลมปานเดือนสิบสอง
ว่านี่ตู้เช้ามาเลย นั่นมันสิตกเลยนะจะไปดึงเองนะ
อืม
ไอ้นี่
สองคนปั๊มเสา
เราไม่ได้เลยทำได้
ก่อนไปหาหน่อไม้มันก็บ่ชวนโอ้ยจะมันจะแม่นมัน เป็นบ้าเนาะมันบ่ชวนเลยเอื้อยกะ ไปบ่ชวนเฮาพี่น้องเฮาเครียดบักใหญ่เลย ถ้าเธอมาก่อนคันเธอมาแวะเฮาสิหายเธอ เธอสิมาแวะอยู่บ่เนาะ เอาปั๊มเป็นปั๊มเอาไม้ห้องข้างเจ้าเด้ซะเคยเอ้ามันตกแหละ เอาออกก้อนอันนั้นน่ะ ลากหัวน่ะ เออ เอา โอ้ยเสียงจักแอนแอน เบิ่งเด้อไม่งอดตอดคือจอยเมื่อวานนี่ซะเด้อ
บ่มันพังแค่นั้นนะ มันพังเด็กลุกล้นเลย
<laughs>
พัง นะ อ๋ออีมันยก
อืม
ยกยกยกอีก
อืม เอาเอา โอ้คักอีหลีธรรมชาตินี่
อ๋อ
สดๆร้อนๆเลยพี่น้อง
มันสิไป
วิวสวยงามอีหลี
ตีปลากับ ไถนาดิ อ๋อ
เราก็ สั่งง่าย
โครงการอัน บ่คงที่เคลื่อนย้ายตลอด
ไม่ดูได้ตัวนี้นะ
มื้อนี้พ่อเฒ่าคายามพ่อเฒ่าบ่ได้ออกมามื้อนี้ปะสองเขยเฮ็ด
ตัวนี้ไม่ดูไม่ดู
พ่อเฒ่าบ่ออกมาโลดอยากขี้แบะสองเขยนี่
สรุปเงิน แล้วแล้วล่ะ แปดคูณสิบหก
<laughs>
เงินก็ได้
เฮือนไผ เฮือน
เอา
เฮือนเจ้านะแปดคูณสิบหก
เงินมาจ้อยแล้วอ่ะตุ้ย นี่
ป้าไม่ดูบ่ตัวน่ะ คือสิหนักขนาดปวกกินเบิดเลยพี่น้องหมอโทษเสียดายเสาเด้
บ่บ่ ไปแล้วให้จะงัดไปแล้ว
ออกมาหน้าพี่น้องคันสมมุติว่าแบตหาบ่เบิดนี่เราสิไลฟ์สดอีกตอนบ่าย เมื่อวานนี่เป็นนำแบตเบิดบ่มันจึงบันทึกบ่ได้เนาะ
พูดขึ้น
power bank ก็บ่มี
รอเดี๋ยว
สากเต็มออกมามันก็เปลือง อิหยังจะล่ม
ไปแล้วเฮ้ยปลากันเว้ย
<laughs> ขาอ่อนบ่
มันวิ่งเนาะท้องวิ่งปลากันแห้งกระดอกเฮ้ย
<laughs>
เรื่องเรื่องเลยนี่นะ
เคยกกขาอ่อนเลยพี่น้อง <laughs> สามเสาหนึ่งกะ
ไป เอฟ รูด
ดึกดึก
ชึบ รูด หนึ่งสองสามเดี๋ยว
เอาสองคนได้บ่
เจ็ด
เอาหัวคิดหัวขวำพี่น้อง <laughs>
เอายกให้มันวิตะปูเลย
เอาโยกบัดนี้โยกเอา
เอาไว้ ยก น่ะ
อืม
วิต เอาเบาบ่เฮ็ดมันเวงเมื่อกี้นี่นะ ปลากันแห้งก็ดอกเลย
สุมเจ้าสิเทยแต่ได้บัดนี้นะดินก็แก่นก็ดอกโอ้ยข่อยอุกมันสุมเจ้าเด้ ปรับหน้าดินดินก็บ่แข็งๆหนึ่ง <laughs> เฮ็ดอีหยังก็ หยอกกันเสย หาเก็บไม้เก็บตอกเอาไว้ข้อยบ่เก็บนำเด้อ
เอาละเอาละ
เธอมีหมู่ไปหาหน่อไม้เธอเลยบ่ชวนฮอดเฮาเนาะก่อนหาเนาะกายเฮาเซอ
เดี๋ยวเธอจะแว่เพื่อนเธอกูแว่เลยเนาะ
เออเธอเมื่อแล้วบ่เนาะเธอคือบ่แว่เนาะเฮาสิได้หายหมอนี่แหละไปบ่มีส่วน บ่คันเธอโอ๊ยขนาดไปมื้อแล้วยังบ่คือสวยหนึ่ง ยังบ่ทันได้เมื่อดอก
ดีแล้ว
อนามัยอนามัย เธอมีหมู่ไปนำเธอเลยบ่ชวนฮอดเฮาอื้อฮือขึ้นพุงน่ะ
เนาะ แล้วพอเชื่อข้าอีกว่า
จะบ่หนาวติเฮ้ย ข้อยคือหนาวซะ
แม่ บ่ตัว
นะ
เจ้าออกบ่ก่อนนะ
บ่ได้
อือ อย่าว่าคนตีบ่ได้พากันเอาออกมาน่ะ
อ๋ออ๋อครับ
โอ้ยอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ชมธรรมชาติไปนำ
คือจักดันแป้นๆอยู่
เย็นสบายเย็นสบายชาวนา ย่านแต่อันจึ้งตาบ่อยู่เดี๋ยวนี้นะ ย่านแต่จึ้งตาบ่อยู่ย่านหลับก่อนอยู่เดี๋ยวนี้ ลมมันบรรยากาศมันป๊าดโธ่ ดีอีหลีอะลอเลยยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย
สนั่นเกิดมา
โอ้ยเสื้อเหลืองนี่ก็ หาวอีกแล้วนี่นะหลายเทื่อหาวเลยยัดยังใส่ถุงน่ะ
ถู
อืม อันน่ะปรับหน้าดินน่ะปรับแนวนะ กวดขี้เหงื่อออกก่อนบ่ อืม อนามัย โอ้ยสะออนธรรมชาติเด้พูเที่ยงนั่นน่ะขี่รถอีแตนออกมานาพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเกี่ยวไปงูมาเกี่ยวไปงูมาแต่บนเก่าเนาะ ถ่ายกะ วิธีของเคยกก อิหยังอะนะ <laughs> อิหยังอะนะ
รถดูด
รถดุด
อืม
ถิ่นของเงินน้อยบ่หรือแนวใดเดี๋ยวนี้นะ โอ้เฮ็ดไปแล้วบาดนี้ <laughs>
นี่รถดูแท้นะนี่
ใช้รถดุดแท้นะ
รถดูบ่นี่
รถดุดบ่นี่นะ
เอาลงเลิกไปได้ลูกนี่ ดิบคันเล็กนี่บ่
ไม่
เอ้า
เอาเลิกไปแล้ว
เตียงบอนเขานั่งนี่มันสูงๆที่เจ้าสิบ่ได้ออกบ่ซะ
เอาออกแล้วออกแล้วนะ
อะเดี๋ยวสิมาย้ายข่อยออกอีกเลยข่อยสิไปอยู่เตียงตัวใดซะบัดนี้เออเอาออกมาพู้
พี่เดี๋ยวออกมาพี่เดี๋ยว ทำออกมาถึงเดียว
ย้ายบ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเขาสิไล่หนีแหละ ยังก่อนติบ่จักหน่อยก่อนติบ่
จังน้อยพอแห้งรอจังน้อย
เออนะเปิด
บางที่เบอร์เบอร์มื้ออื่น
ปูนปานนี้ก็คือเฒ่าจ้อย ใส่ใส่สอยคำนะเอาให้น้องเคยบ่นะ อืม สบายกว่าอยู่บ้านเด้สะเวินหูสะเวินตาเด้ สบายจิตสบายใจ คันได้ออกมาอยู่นาเลยนี่โอ้ย
คือสิบ่เท่าจักเทื่อบ่
อือคือสิบ่เฒ่าจักเทื่อสบายมกสบายใจ บ่ได้มีแนวอิหยัง มาแล้วมาแล้วหาหน่อไม้มาแล้ว มึงอยามึงสิถือกูหาอยู่ดอก มาแวะมาแวะมาแวะ มาเบิ่งดูไปบ่จักส่วนน่ะมาเบิ่งดู อีแม่ว่าสู้บ่ได้หน่อไม้ดอกไปบ่ส่วนกูแล้วอ่ะ <laughs> อีแม่โหมันไปบ่ส่วนกูอีกแล้วอ่ะหายมันโลดนะแม่ว่ามันไปบ่จักส่วนน่ะว่ะ ใส่เบิ่งหาอาโธ่บ่ว่าได้ลายอีกแหละ หวยห้อยอีกแล้วพี่น้อง
อีแม่ด้วยเหรอ
เมียบ่ได้ออกมา
ที่ดอกไม้แล่นน้ำล้างกับท่าน
อืม ป้า เนี่ยสิป้าคักๆซะดอกพี่น้อง ไปกับบ่ชวนกูอีกตลอดมึงแน่ <laughs> ขอโทษนะพี่น้อง มันหืนมันไปบ่จักชวนเพิ่นได้หมู่เด้มื้อนี้เพิ่นได้หมู่แล้วบ่ชวนมื้อเพิ่นบ่ได้หมู่น่ะทะเลทะเลมาโอ้ยอยากหายเด้
แกงบ่อีแม่
เห็นบ่ไปบ่ชวนข่อยผู้นี้นี่บ่ได้นี่ <laughs>
อีแม่บ่น้องก็หนึ่งขาวง้อมง้อย
พี่นะบอกว่า
ก็เราสิแกงก็สิแบ่งให้เราแกงก็เราบ่แกง
เราบ่แกล้งดอก
หมอยออกมา
เราอยากไปซื่อๆเราอยากไปนำหานำซื่อๆ
ไปไป ไปไป
เฮ้ยไปกับบ่ชวนกัน
เกี่ยวเลย
ใช่นี่สิ
จั่งใดก็ตามพี่น้อง เข้าไปบ่อนเก่าเฮ้ยบ่มีคนหาติเฮ้ยก็บ่
หาแล้วมาหอดถูกก็หา
บ่มีคนไปหาลามเฮาติไปมื้อนั้นน่ะเพิ่นไปงัดก็บ่ชวนพี่น้องเอ้ยอยากหายเด้
บอกเล่าอะไร พอดีกินข้าวเพลแล้วพอดี
ได้อีหลีอะลอ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เฮา
สิเมื่อเหรอ
แล้วเด้คือว่า
ชมธรรมชาติมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ปั๊บนี่เลยกันแล้ว
ได้หายคนแล้วพอใจแล้วมื้อนี้ไปหาหน่อไม้บ่ชวน
ตัวใด
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
จ้าความไปเลย